ท่านผู้ชมครับ เสียงเครื่องตีน้ำอยู่บ่อกุ้ง ตอนนี้กำลังทำงานครับ ตีในช่วงกลางวัน ให้ออกซิเจน ให้กุ้งครับ นี่ครับ ความจริงตีกลางคืนครับ เพราะว่า กลางคืน มัน สิบ่มีออกซิเจน ผู้ที่ชำนาญการผู้เลี้ยงกุ้ง ผู้ เอากุ้งมาปล่อยเพิ่นบอกว่า ให้ตีน้ำกลางคืนเพราะกลางวันนี่เพิ่นว่ามีออกซิเจนเพียงพออยู่ ก็เลยตีเฉพาะกลางคืน แล้วที่นี่เป็นหยังคือตีกลางวันบัด เหตุผลที่ตีน้ำกลางวันนี่เพราะว่า เฮาเปิดน้ำ โซลาร์เซลล์พร้อมครับ นี่ครับ เฮาเปิดน้ำกับบ่อกุ้งพร้อม พอเปิดน้ำกับบ่อกุ้งนี่ น้ำก็ล้น ลง ท่อน้ำล้น พอล้นลงทางท่อน้ำล้นแล้ว ที่มันตีน้ำนี่ตีเพื่อว่าให้ฝุ่น ขี้กุ้ง สิ่งสกปรก มันตีขึ้นมานำครับเห็นว่าน้ำมันไหลเวียน ตอนนี้ เครื่องตีน้ำอยู่ ชิดไปทางขอบบ่อทั้งพุ่น มันก็ไหลเวียนมาทางด้านหน้าทางด้านหน้า ก็อ้อมมานี่ครับอ้อมมานี่ อ้อมมาทางชานชาลานี่ หมุนเวียนไป ข้างหลังกับมานี่คือเก่าครับ ในขณะที่มันตีน้ำฝุ่นก็ขึ้น พอฝุ่นก็ขึ้น มันก็ไหลออกจาก ก็เลยต้องตีตอนนี้ครับ แต่ยังคือว่าเปิดน้ำกลางคืนตีกลางคืน เพราะว่าตอน กลางวันนี่ เฮา ใส่ โซลาร์เซลล์ครับ ใส่โซลาร์เซลล์ ก็เลย ให้ตี กลางวันครับ พอ4 โมงนี่ก็เฮาตั้งไว้4 โมงเย็น ก็สิเช้าเปิดน้ำแล้วครับ โอเคไปเบิ่งที่น้ำล้นครับบัดนี้ ดูที่น้ำล้น นี่ครับ พอน้ำหมุนมา ได้หมุนเวียนมา เห็นบ่ครับ มันมีเศษผง เศษหญ้า เศษหยังนั่นมันไหล มันหมุนเวียนมา น้ำฝุ่นขี้กุ้ง ฝุ่นที่สกปรก มันก็ลง ล้นมาตามท่อนี่ครับ น้ำสิหมุนเวียนมาครับ หมุนเวียนมา หมุนเวียนมาเรื่อย ไหลไปเรื่อยครับ ช่วงนี้บ่มีคนมาตกกุ้งครับ ก็เลยถือโอกาสเปิดเครื่องตีน้ำ เพื่อว่าให้สิ่งสกปรก ให้ฝุ่นขี้กุ้ง มันได้ระบายออกครับ ระบายออกมาตามท่อน้ำล้นนะครับ น้ำเฮาก็บ่ได้เน่าครับ ทีนี้มาเบิ่งมันล้นไปไสครับบัดนี้ ออกมาด้านนี้ครับ ไหลไปเรื่อยๆ ครับ น้ำเข้า น้ำสะอาดเข้า พัดพาเอาน้ำสกปรก น้ำขี้กุ้ง ออกมาครับ แล้วก็ขับออกไปทางพุ้นครับ ขับออกทางพุ้น เพื่อสิไปถึงจุดสุดท้ายขอบทางนั้น แล้วก็ไหลลงหลุม ที่เฮาขุดไว้อยู่ไฮ่นาที่หนึ่งครับ แล้วลงไปไฮ่ข้าวต่อไปครับ สักระยะหนึ่งก็สิได้ปิดแล้วครับ ประมาณ 16 นาฬิกา ไปเบิ่งไกลๆ ทางพุ้นครับ ช่วง คัน จากเครื่อง ที่มันยื่นออกไป หาเครื่องตีน้ำก็ ยาวพอสมควรครับ 4-5 เมตรครับ คือ 6 เมตร ไปถึงจุดนี้แล้วก็ยืดต่อไปอีกจนถึงปลายอีก ก็ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชม ช่องมานาเฮา ถ้ามีอันใดดีๆจั่งซี้ล่ะครับ บางท่านอาจจะบ่เคยเห็น ทางช่องมานาเฮาก็พามาเบิ่ง ทางช่องมานาเฮาก็ศึกษาเรียนรู้ไปนำครับ ว่าอันใดถูกบ่ถูกก็แก้ไขไปนำ ครับ ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องมานาเฮาด้วยนะครับเด้อ ช่องพ่อศักดิ์แม่แก้ว ช่องผู้สูงวัย หรือว่าเป็นการให้กำลังใจผู้สูงวัยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ